ค่ะสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะก็มติครม.ก่อนค่ะมีการอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะคะและผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะหรือ เอส เอ็ม อี นี่เองนะคะก็ถือว่าจะเป็นเรื่องนี้จะเป็นข่าวดีนะคะก็ มีมาตรการช่วยเหลือนะคะลูกหนี้กลุ่มเปราะบางอื่นของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ เอส เอฟ ไอ นะคะแล้วก็เพื่อให้แก้ไขปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงด้วยนะคะเรื่องนี้แล้วก็ก็วันนี้ก็ให้รายละเอียดนิดนึงจะได้ พอเข้าใจเบื้องต้นนะคะ เรื่องของการลดภาระการชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะผ่านการปรับโครงสร้างหนี้นะคะเน้นการตัดเงินต้นและก็ยกเว้นดอกเบี้ย เมื่อลูกหนี้ปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขค่ะเพื่อให้ลูกหนี้สามารถรักษาทรัพย์สินเช่นบ้านรถยนต์รวมถึงสถานประกอบการของตัวเองไว้ได้ค่ะการให้โอกาสลูกหนี้นะคะ เอ็น พี แอล มียอดหนี้ที่ไม่เกิน ห้าพัน สามารถปิดหนี้ได้นะคะอันนี้ก็มีการได้สำรวจมาแล้วนะคะสำหรับลูกหนี้ที่มียอดไม่เกิน ห้าพัน เราก็ให้รับการปรับโครงสร้างหนี้ ได้นะคะเพื่อจะให้พวกเขาได้สามารถปิดบัญชีหนี้ได้แล้วก็สามารถเคลียร์ในเรื่องของเครดิตปรับปรุงประวัติการชำระหนี้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่อไปในอนาคตได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ เอส เอฟ ไอ นะคะยังมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมทั้งลูกหนี้ที่มีประวัติของการชำระหนี้ดีเพื่อให้กำลังใจในการรักษาวินัยการเงินการคลังการคลังต่อไปนะคะแล้วก็ลูกหนี้ที่มีปัญหาการชำระหนี้เรื้อรังด้วยค่ะ มาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ของ non-bank นะคะก็โดยการลดภาระการผ่อนชำระค่างวดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบเช่นจากอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบห้าต่อปีก็จะเหลือเพียงละร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้นค่ะซึ่งรายละเอียดต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้ทางกระทรวงการคลังเสนอในดีเทลทุกอย่างนะคะแล้วก็เผื่อมี คิว แอนด์ เอ อะไรเพิ่มเติมค่ะ เรื่องที่สองค่ะที่ครม.มีมติในวันนี้เห็นชอบนะคะร่างพระราชบัญญัตินะคะการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและให้บริการแก่ประชาชนนะคะตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่มีการมาขอใบอนุญาตต่างๆนะคะก็จะรับบริการจากหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นการลดขั้นตอนต่างๆที่ไม่จำเป็นนะคะเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของระบบค่ะแล้วก็ขั้นตอนการขออนุญาตค่ะตลอดจนจะมีการให้มีการใช้ใบอนุญาตหลัก Super License นะคะแล้วก็จะมีการจัดตั้งศูนย์รับคำ รับคำขอกลางขึ้นในหน่วยงานของรัฐค่ะและก็จะรับเอกสารคำขอต่างๆที่อาจจะยื่นได้โดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะเราก็จะพยายามทำในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องที่สามค่ะครม.ได้อนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็กระทรวงการคลังเสนอเรื่องการปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ธนาคารของรัฐสี่แห่งนะคะ โดยให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่แสดงความประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมเบื้องต้นนะคะในตอนนี้จำนวน หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะและที่แจ้งเพิ่มเติมภายหลังให้ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการแต่ทั้งนี้นะคะก็ต้องไม่เกินกรอบเงินของงบประมาณที่เคยผ่านครม.มาแล้วนะคะนั่นคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกหก ล้านบาทนะคะตามที่ครม.ได้เคยอนุมัติไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะรับรายงานได้รับรายงานการ จากกระทรวงการคลังและก็กระทรวงเกษตรนะคะว่าการที่ครม.เห็นชอบเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็ลดทุน ของการผลิตของการเกษตรกรนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันง่ายๆก็คือไร่ไร่ละพันนะคะอันนี้นี่คือหัวข้อของไร่ละพันนะคะก็คือ ไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่นะคะแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนประมาณ สี่จุดสาม ล้านรายนะคะใช้งบประมาณทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินในนี้นะคะในวันที่วันจันทร์ที่สิบหกธันวาคมนี้โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณ ภาคละห้าวันนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่สิบหกธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ